สวัสดีชาว Slam Dunk ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมรู้สึกว่าผมเนี่ยอยากเล่นซากุรางิเว้ยเพื่อนๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวถัดมาที่จะเข้าในเซิร์ฟไทยนะครับ ตัวต่อไปที่จะเข้าในเซิร์ฟไทยก็คือซากุรางิร่างสองครับโอ้โหปรบมือโอ้ ก็คือวันนี้ก็จะมาเล่นซากุรางิร่างหนึ่งไปก่อนนะครับเพื่อนๆอ่า แบบว่าผมอ่ะไม่อยากจะบอกหรอกว่ารอซากุรางิร่างสองมันเนิ่นนานแล้วนะครับเพื่อนๆก็อย่างที่ทุกคนนั่นแหละทุกคนก็น่าจะรอตัวนี้เหมือนกันนะครับ อืม แต่ว่านะครับวันนี้จะมาเล่นซากุรางิร่างหนึ่งไปก่อนแล้วกันเนาะเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาลงแรงนะครับอืมลงแรงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากให้ผมทำตัวอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะแบบอยากเห็นผมเล่นตัวอะไรนะครับอ่าไม่รู้ว่ายังจำกันได้อยู่ไหมนะครับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE เนาะ โอเคครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูโฆษณากันสักครู่ก่อนไปเริ่มเกมเดือดๆนะครับ
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมมีช่องทางการเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับคือช่องทางนี้เลยครับ Razer Gold นะครับช่องทางการเติมเกม Slam Dunk แบบปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่ใส่ user ไอ ดี ของเราเท่านั้นนะฮะขั้นตอนการเติมก็ง่ายมากๆครับตามนี้เลยครับเพื่อนสมัคร Razer ไอ ดี ก่อนนะครับนำ Razer Pin นะครับเติมเข้า Wallet แล้วก็เติม Slam Dunk ได้ที่นี่เลยครับผมทิ้งไว้ด้านล่างหมดเลยนะนะครับโอ้โหสะดวกมากนะครับและช่วงนี้ครับมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่เติมเกมครั้งแรกด้วย Razer Gold นะครับ Wallet รับโบนัส Razer Gold เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าสำหรับสมาชิกเดิมก็ยังมีนะครับปัจจุบันรับไปเลยทันทีนะครับสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆอ่า โดยโปรโมชั่นนี้จะมีถึง สิบสี่ เมษายนนี้นะครับ ยังไงก็ลองไปดูนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างหมดเลยนะครับ Razer Gold
โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาเล่นที่สนามเรียวนันนะครับวันนี้ต้องบอกว่าผมเนี่ยมาเพื่อแบบเป็นซากุรางิร่างสองเว้ยคือเตรียมใจว่าเป็นซากุรางิร่างสองไปแล้วนะ <laughs> โอเค จัมบอลมาเอาดิ จัมบอลก็ได้ เออผมอ่ะผมว่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเล่นกับ เล่นลงแรงกับสาวๆนะครับเพื่อนๆอ่าใครอยากดูบ้างคือผมอ่ะมีเพื่อนหรือว่าแบบมี contact ที่เป็นแบบพวกเน็ตไอดอลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมก็จะเอาเขามาเล่น Slam Dunk เว้ยไม่รู้ว่าเพื่อนๆสนใจหรือเปล่านะครับแบบแบกแบบแบกสาวๆอะไรอย่างเงี้ย เออกะจะทำอยู่นะน่าจะปั่นน่าจะฮาอยู่นะครับเพื่อนๆถ้าใครแบบอยากให้ผมทำนะก็คอมเมนต์กดไลค์คลิปนี้ถึงร้อยไลค์นะครับจะทำนะฮะโอเคไหม โอ้ยผลีผลามไปหน่อยพูดเพลินนะฮะกดชูเฉยเลย โอเคครับมาโอ้โหแล้วเพื่อน ไม่จังหวะสองหรอเมื่อกี้ยังเห็นนายแบบตบจังหวะสองอยู่เลย โอเคผมว่าผมจะทำนะแบบเล่นกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแบบว่า น่าสนใจน่าสนใจ โอเคแต่ว่าก็เป็นคอนเทนต์ในอนาคตนะฮะคอนเทนต์แบบนี้ก็ทำไปก่อนแล้วกันแบบนี้นะครับลงแรงให้เพื่อนๆดูไปก่อนแต่ถ้าหากเพื่อนๆสนใจนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาบอกหน่อยแล้วกันว่าสนใจอยากให้ทำคลิปแนวไหนนะครับโอ้โหแล้ว เอ้าไม่ลงว่ะสวยเอ้า rebound พลาดเฉย พูดเพลินไปหน่อยมาสู่เกมดีกว่าครับแล้วมาดิโอ้โหถ้าเหมือนแบบแหลกๆนะ เหมือนค่อนข้างที่จะแหลกอ่ะโอ้โหเนี่ยเมื่อกี้มันแหลกอ่ะป๊าดทิว เอาใหม่เอาใหม่ขอโทษครับขอโทษครับ <laughs> ของจริงแล้วต่อจากเนี้ยบอกเลยไม่มีพลาด สวย เอาเลยฮะเหยียบมาสี่ต่อสี่แล้วครับ คือผมอ่ะต้องแบบตบเซนโดให้ได้แม่งมันไส้มัน เอามาดิโอ้โหไอ้เหี้ยมันหลอก ขออภัยในคำหยาบนะครับเพื่อนๆแล้วมาดิโอ้โถไม่กล้าแล้วดิ ไม่กล้าเหรอ ไม่กล้าเหรอมาดิมาดิเออ <laughs> กูตบหมดแล้วจังหวะหนึ่งจังหวะสองกูคนเดียวแล้วตอนเนี้ย รู้เขาว่าแบบหายหัว ไม่เป็นไร อุ้ย มาที่เซนโดครับเข้ามาแล้วโอ้เมื่อกี้ผมจะสองนะโอ้ยแล้วชุดเลยเหรอเอาสวยดิ ถ้าซากุรางิร่างสองมานะบอกเลยแบบเล่นแต่ซากุรางิ <laughs> ทั้งชูตทั้ง rebound ทั้งบล็อก ได้หมดขอให้บอกแต่ว่า เรื่องแบบเรื่องพรสวรรค์ก็นี่น่าจะอัพค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควรนะครับ เอา เอาไม่ลงโอ้ยอาคังหยียืนนิ่งเลยวะ
決めてやる。
สวยครับ เอาเลยฮะทีมปื้มสเต็กนะครับขึ้นนำไปแปดต่อสี่ครับนำอยู่ห่างไปสี่คะแนนนะตอนนี้ อุ้ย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 รู้เขาว่ามึงจะบล็อกจังหวะไหนกันแน่เนี่ย เอามียังงี้เข้ามาก็โดนตบไปดิโถเอ้ย รู้ทันน่ะเอาเฮ้ยก็มาดิครับ ห้าลูกแล้วอะครับ เอาละ rebound ก็ได้อีกอะครับอะโถ ก็มาสิ เอาสวยครับผมไม่ได้ไม่ได้เล่นสนานเลย เออถ้าใครแบบยังไม่ได้ดูคลิปทาคาสโกะกอแลที่ผมเล่นไปนะครับก็ไปดูซะนะแมตช์นั้นมันมากนะครับเล่นกับ เอฟ ซี เจอ เอฟ ซี ด้วยนะฮะ เออไปดูนะครับลงแรงลงแรงแล้วแบบไปเจอ เอฟ ซี นะครับแบบหามาก <laughs> อุ้ยลูกนี้หลุดตำแหน่งพูดเพลินอีกแหละแบบมองหน้ากล้องปุ๊บ ไม่เป็นไรครับตอนนี้ห่างมาสี่คะแนนนะครับเท่าเดิมเลย กูมีอันติแล้วแต่ว่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนทีเด็ดทีเด็ด เออสวยหกคะแนนแล้ว เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับใครเพิ่งเข้ามารับชมเป็นคลิปแรกนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องปื้มสเต็กเนาะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะครับเอาเมื่อกี้ผมพลาดอีกแล้วนะ เออใครอยากเล่นกับผมนะครับ ก็ add มาเนาะตอนนี้เพื่อนผมเต็มนะครับ ผมจะพยายามไปลบคนที่เขาไม่เล่นแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปลบก่อนนะ เพราะช่วงหนึ่งที่ผม stream นะครับ แบบรู้สึกว่า เอ่อคน add มาเยอะมากๆนะครับ แล้วก็รับไปหมดทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปนั่งลบว่าใครเลิกเล่นบ้างแล้วนะฮะ อืมซากุระงิสองลูกนี้ก็ไม่เหลือดีครับ โอ้คันคันคัน สวย ต้องอย่างนั้นแหละ โอ้ห่างและห่างแล้ว ซากุรางิร่างสองนะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ทุกคนนะฮะต่างรอคอยใช่ไหมเพื่อนๆ ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ มันจะมาแล้ว ใจจริงก็แบบไม่มีงบอะแต่ก็ต้องทุ่มเทให้กับมันแล้วแหละ <laughs> โอ้โหแล้วสวยมากครับฟูจิมะ อย่าลืมนะครับ ใครที่แบบสนใจคอนเทนต์ที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์ให้ถึงร้อยไลค์ด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีคนกดเข้ามาดูไหมเนี่ย อืม ดูเขาว่ามาที่ฟูจิมะครับฟูจิมะชุดเร็วเลยครับเออเนี่ยฟูจิมะตานี้นะครับเขาแบบ พอมีพื้นที่โล่งอ่ะเขาจะชูดเลยนะครับ ดีมาก บางคนก็แบบไม่ชูดไง อันนี้คือแบบเล่นแบบเล่นดีเลยอ่ะ ไม่ลง โอ้โห ไอ้ลูกคาวาแย่ง rebound เฉย เมื่อกี้ไม่ได้กดวิ่งเฉยๆหรอก แล้วก็เอนซานสกุลงิเข้าไปนะครับ ไม่เหลือฮะ ยี่สิบต่อสิบสองนะครับ โอ้โห ห่างแล้วฮะ มิงิครับ เข้ามาชูดกลางเลยครับ ลูกนี้ไม่รีรอ ใครยังเล่นซากุระงิร่างหนึ่งอยู่บ้างอยู่ไหม <laughs> มีแหละมี
まぐれがないか。
มี เพราะว่ามันเป็นตัวที่ rebound ดีที่สุดนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็จะเชื่อเสมอมานะครับว่ามัน rebound ดีสุดนะครับ เพราะมัน rebound ไวมากนะครับ กว้างด้วย นี่นี่ชูโชว์ นี่ หลอกชูหนึ่งทีแล้วเข้าไป layup สามมันชน เอาสิ โอเคครับเพื่อนๆก็จบเพียงเท่านี้นะครับ จบการแข่งขันแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะครับ อ่า เออ มาลุ้นกันว่าได้ เอ็ม วี พี ไหม น่าจะได้นะ โอเคครับ หกสิบสี่ ดาวแล้วไม่ได้เล่นนานมากครับ เอ็ม วี พี ไปครอบครองครับ ปรบมือ โอ้ แก้เกมนะครับ เกมที่แล้วนะครับ ไปเล่นให้เพื่อนๆดูไปแพ้ใช่ไหมเกมนั้น โอเค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีนะครับ